สว่านของทางmasaruตัวนี้เป็นสว่านที่ให้กำลังแรงบิด 45 นิวตันเมตรสำหรับเบอร์ที่ 1 นะ เบอร์ที่ 2 เราจะเน้นรอบเป็นสว่าน torque นะครับ แต่อันนี้ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนหัวได้นะ ปากใหญ่ที่สุดใส่ดอกสว่านได้อยู่ที่ขนาดอยู่ที่ 10 มิลลิเมตรโครงสร้างพวกนี้พลาสติก ABS มอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless มาพร้อมกับกล่อง hard case ของเขาแบบนี้ เดี๋ยวเรามา test เลย โอ้โห อันนี้เบอร์ 2 เบอร์ 1 เบอร์ 1 torque จะมากขึ้น นี่ 45 นิวตันเมตร ว้าว แจ๋ว ลองขันดอกสว่านสิ เปลี่ยนหัว ขันเข้าไป ว้าว อีกหนึ่งคุณสมบัติของด้านหลังเขาตรงนี้ก็คือเขาจะไว้ทำที่ติดตอกตะปูโหอะไรมันจะดีปานนั้น เดี๋ยวขออีกสักดอกดิ เมื่อกี้ตอกลงไปแล้วมันอ่อน ขออีกทีเอาโอเค ใครสนใจยังไงปักที่พิกัดตะกร้าให้นะ เจ้าสว่านmasaruตัวนี้แนะนำเลยครับ